คุณครูรวมๆแล้วเนี่ยยี่สิบหกคนเขารวมตัวกันแล้วก็ขอพบผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าขอย้ายออกจากโรงเรียน
ค่ะ
เพราะไม่พอใจในแนวนโยบายในการบริหารงานนะครับโรงเรียนที่ว่านี้คือโรงเรียนเชิงชุมราชนุกูลอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเลยนะครับข้าราชการครูของโรงเรียนทั้งหมดยี่สิบหกคนนะครับขอ ยื่นหนังสือขอย้ายไปสังกัดโรงเรียนอื่นเหตุผลเพราะว่ามีการมีนโยบายของผู้อำนวยการหลายอย่างที่ทำไม่ถูกต้องนะครับทั้งการตั้งห้องเรียนคุณภาพนักเรียนคุณภาพเนี่ย สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนมีนักเรียนกว่า สองพัน คนครูมี แปดสิบ กว่าคนแต่กลายเป็นว่ามีครูที่เป็นห้องเรียนคุณภาพแค่ สิบ คนเท่านั้นครับ
ก็เลยทำให้คุณครูส่วนใหญ่นะคะเกิดความไม่พอใจ เพราะว่าเห็นว่าตัวเองเนี่ยด้อยค่าหรือเปล่า ไม่มีความสามารถเทียบเท่ากับครูห้องเรียนคุณภาพที่มีอยู่แค่สิบคนหรือเปล่านะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ย้ายครูไปสอนไม่ตรงกับความชำนาญด้วยนะคะ เช่นให้ครูที่อายุมากเนี่ยไปสอนวิชาพละศึกษาทั้งๆที่ครูคนนั้นเนี่ยมีความถนัดด้านวิชาคณิตศาสตร์
อ่า บรรยากาศเขาบอกตึงเครียดลองฟังดูว่าบรรยากาศตอนที่ครูที่ขอย้ายกับผู้อำนวยการโรงเรียนเจรจากันบรรยากาศเป็นยังไงเชิญครับ
นี่
เอาเอาก็บอกแล้วไงว่าไม่พอใจท่าน ไม่พอใจท่าน
อันนี้มันชัดเจนเลยค่ะ
ครับ นั่นแหละท่านรีบเซ็นแล้วเขาจะได้ย้าย ท่านจะไม่ได้ปวดหัว
ที่จริงนะท่านผอเพิ่งย้ายมานะคะเพิ่งย้ายมาแทนที่ท่านผอจะประชุมครูว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเชิงชุมมีปัญหาอะไรเราจะช่วยกันแก้ไขอะไรบ้างไม่เคยเลยค่ะแต่ทั้งที่โอ้ยครูดิตั้งตารอคอยผอมาจะจัดการระบบใหม่ว่ามาแก้ปัญหาให้เราแต่ผอมาแค่สามเดือนรับประกาศเลยค่ะรับบสามคุณภาพประกาศรับสมัครคือไม่ดูบริบทแล้วก็ไม่มาดูว่าปัญหาอะไรเกิดขึ้นจะไม่มีปัญหาเลยค่ะคุณครูทุกคนยอมรับค่ะเสียงประชาธิปไตยเสียงส่วนมากว่าเออเอาแบบนี้แหละ
ท้ายที่สุดของเรื่องนี้นะคะผอ.โรงเรียนไม่ยอมเซ็นอนุมัตินะคะโดยระบุในหนังสือขอย้ายว่าการย้ายนั้นไม่ถูกระเบียบเพราะว่าไม่ใช่ฤดูการโยกย้ายนะคะขณะที่คณะครูก็ยังยืนยันนะคะว่าเป็นการย้ายเป็นกรณีพิเศษได้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะผอ.โรงเรียนเนี่ยให้ครูทั้งหมดไปยื่นเรื่องต่อผู้มีอำนาจสูงกว่าตัวเองก็คือผอ.สำนักงานการประถมศึกษาที่สกลนครเขตหนึ่งแต่ว่าต้องไปในเวลาสามโมงครึ่งนะเวลาหลังเลิกเรียนนะ
อืม อืม
ขณะเดียวกันนะคะวันนี้ก็มีการประชุมผู้ปกครองซึ่งผู้ปกครองเองก็ไม่พอใจที่โรงเรียนเนี่ยมีการแบ่งแยกครูแล้วก็นักเรียนด้วยนะคะ
อืม อ่ะ ก็เป็นปัญหาของโรงเรียนกับครู
ค่ะอืม
อ่ะอีกอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ